สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่ที่ถนนราชวงศ์ค่ะ ตรงสามแยกราชวงศ์นะคะ ทางจะไปท่าน้ำราชวงศ์ค่ะ ก็จะมาเจอร้านคุณลุงอ๋อยยำมะม่วงปลากรอบค่ะ ตั้งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะคะ คุณลุงอ๋อยจะเข็นจากวัดบพิตรพิมุขมาตรงสามแยกนะคะ เวลาเกือบเที่ยงค่ะ และคุณลุงนอกจากยำมะม่วงปลากรอบแล้วก็จะมียำกุ้งสด ยำปูจืด ยำปูม้ายำหอยแครง ยำหอยนางรมค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าใครจะเอายำปลากรอบอย่างเดียวก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครต้องการ จับคู่ระหว่างเช่น กุ้งสดกับหอยแครงหรือหอยแครงกับนางรมนะคะ แบบเป็นแพ็คคู่อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ของคุณลุงนะคะ น้ำยำจะมีสองสูตรค่ะ สูตรแบบน้ำปลาหวานกับอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรเฉพาะของคุณลุงนะคะ และที่นี่ยำของคุณลุงจะมีกลิ่นหอมของข้าวคั่วด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสูตรพิเศษลับของคุณลุงค่ะ รสชาติอย่าให้บอกเลยนะคะ อร่อยค่ะ และแต่ถ้าใครต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อย หรือ ใครต้องการรสชาติเค็มมาก หรือเค็มแบบพอดี ก็บอกคุณลุงได้นะคะ นอกจากนี้นอกจากมะม่วงแล้วยังมีข้าวโพดค่ะยำข้าวโพดของคุณลุงก็มีนะคะ แต่ถ้าใครมาช้าก็หมดนะคะ ส่วนยำกระท้อนจะมีเป็นบางฤดู ถ้ายังไงอย่าลืมมาลองชิมนะคะ ที่เยาวราชนะคะ เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ